นายกอบจ.สงขลาพร้อมคณะนะคะเข้าเยี่ยมชมโครงการผลิตพลังงานจากขยะของบริษัทในประเทศจีนค่ะมุ่งนำความรู้มาต่อยอดพัฒนาการจัดการขยะในพื้นที่จังหวัดสงขลาอย่างยั่งยืนค่ะ ระหว่างวันที่ ยี่สิบเอ็ด ถึง ยี่สิบสี่ มิถุนายน นายสุพิษ พิทักษ์ธรรม นายกอบจ.สงขลาค่ะ พร้อมคณะผู้บริหารนะคะเดินทางไปที่ประเทศจีนค่ะ เพื่อเข้าเยี่ยมชมนะคะโครงการผลิตพลังงานจากขยะของบริษัทไบจิ้ง จีโอ Environment นะคะ ซึ่งอยู่ที่ประเทศจีน โดยโรงงานดังกล่าวเป็นโรงงานกำจัดขยะที่มีกำลังการผลิต สองพัน ตันต่อวัน ผ่านเทคโนโลยีอันทันสมัยด้วยระบบ เอ ไอ โดยนายกอบจ.สงขลานะคะบอกว่าทางอบจ.นะคะต้องการจะแก้ปัญหาการจัดการขยะแบบยั่งยืนที่ถือเป็นนโยบายอันดับหนึ่งด้านทรัพยากรธรรมชาติและสิ่งแวดล้อมค่ะ โดยการจัดการขยะอย่างมืออาชีพนะคะจึงได้เดินทางไปดูที่ประเทศจีน ซึ่งหากการจัดการขยะมูลฝอยในพื้นที่จังหวัดสงขลาได้รับการจัดการด้วยเทคโนโลยีที่เหมาะสม ไม่ส่งผลกระทบต่อสิ่งแวดล้อม ก็ทำให้เกิดความประหยัดคุ้มค่า มีประสิทธิภาพตามนโยบายของรัฐบาลและก็กระทรวงมหาดไทย ซึ่งสิ่งที่ได้รู้ในครั้งนี้นะคะ ก็บอกว่าไม่ใช่เพียงแค่ข้อมูลเชิงเทคนิค หรือแนวทางการปฏิบัติที่มีประสิทธิภาพ แต่ยังจะเป็นการรวมถึงวิสัยทัศน์ และความมุ่งมั่นนะคะในการพัฒนาเมืองสงขลาอย่างยั่งยืนนะคะ ก็ต้องกลับมาดูนะคะว่าหลังจากนี้เนี่ยจะนำความรู้เรื่องเหล่านี้กลับมาจัดการปัญหาขยะที่เกิดขึ้นในพื้นที่จังหวัดสงขลาได้อย่างไรบ้างค่ะ